ทุกคนด้วยครับอยู่ในเกมนะครับผมผมผมไอคาชแนลนะฮะ วันนี้ก็จะมาทำ อะไรดีอะ ทำอะไรดี อืม ขุดหาทองเพิ่มดีกว่า โอเค เข้าในเธอกันเอ้ย อืม อืมมา อืม เอาไปเลย อืมจบ ฮ่าฮ่าฮ่าเย้ ได้แล้ว ตัวเชื้อแสงโดยเฉพาะ เจะ อะไรวะ ฮัลโหล ขึ้นไปไงดีอ่ะ อืมได้ไหม No เราให้อ่ะเราให้ นายเก็บหรือเปล่า เอ้าทำไมนายไม่เก็บล่ะ นายคนไหนเก็บก็แล้วแต่นายนะ โทษครับ ก็จะ ค้าก่อน เย้เสร็จแล้ว โอเค น่ะ ไป โอเค ขุดดินเพิ่มนะฮะ ตอนนี้จะมา ขุดดินเพื่อหาของ นะฮะ ไม่ <laughs> ก็ไม่ no ทิ้งระหว่างทางเลยฮะ Go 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 ไปไป จบ โอเค ตรงนี้นะ วิธีโชว์ โกเก้าเก้าเก้าเรือ ก็ <coughs> นะพอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้ว ขอเอา pickaxe กลับไปที่เดิมก่อน โอเค ได้อย่างนี้แล้ว เราจะทิ้งกระจกนี้ไปนะ เพื่อจะเอาหินมาแทน โอเค นะฮะ วางกล่องตรงนี้ อืมกว่าจะได้ โอเค อืมกล่องไง โอเค ตัวครับตัวครับ ไม่มีบล็อกเลยเหรอ แค่ครับขอตัดช่วง เอานะก็เมื่อกี้ไป นี่มา เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปหาไม้มานะฮะเฮ้ยจะอืมเฮ้ย เดี๋ยวค่อยไปหา ทั้ง นี้ เอาเขาเรียกอะไรเฮ้ย ไหนว่า เอาอันนี้ก็ได้ ก็ โอเค อืม ไป โอเค เราก็จะจะกลับบ้านกันนะคะ อ่าสังเกตไหมว่าจะไม่มีคนพูดนะ ละเมออ้าวเฮ้ยหลุด โธ่หลุดได้ไงเนี่ย ถ้าหลุดได้ไงบอกคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะ อยู่ไหนนะ Go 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 ไปเลยสิ go อย่าเจอแก๊สนะอย่าเจอแก๊สไม่เอา เฮ้ยเจอ เจอเสียงมาไหมเสียงมาไหมเสียงไม่มาตัวก็ไม่เจอนะครับ <laughs> เสียงไม่มาตัวก็ไม่เจอ แล้วเสียงไม่มาตัวเจอนี่ขำกิ้งเลย พริกหมูพริกหมู นายอยู่ไหน โกโก้โก้เจอนายแล้วพริกหมู ดูนะฮะ ดูนะ ใช้มือตี คุย ใช้มือตี นี่เป็นไง ไง เขาใช้มือตีแล้วไม่ตาย โกงใช้ดาบโถ ใครบอกใครบอกใครคอมเมนต์มาจะด่าให้หมดเลย ใช้มือตีไม่ตีไม่ตายโถ คอมเมนต์มาจะจะด่าให้หมดเลย นี่ทำไม ใครบอกว่าไม่มี ใครบอกว่าใช้มือตีแล้วไม่ตาย เกมไม่ได้บั๊กด้วยเป็นไง บั๊กป่านนี้หมดไปแล้ว โอเคนะ ก็เป็นอันสิ้นสุดเกมนะ ถ้าคนชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ